สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตขออาการของ พ่อใหญ่รูปหล่อของเรานะคะทุกคน คือถ้าตอนเช้าแก จะปกติไม่เป็นอะไร แต่ว่าตอนเย็นก็จะออกแนวอาละวาดแล้วก็ออกแนวอาการไม่ค่อยดี เหมือนกับหายใจหอบอะไรเงี้ย แล้วแกก็มีโรคหัวใจแทรกซ้อน แล้วก็มีโรคปอด คือที่แล้วคราวนี้หมอเขาก็บอกว่าเราอะ คือเราไม่สามารถที่จะดูแลได้ช่วงเนี้ย ถ้าจะให้ดูแลจริงๆ คือเราต้องอยู่บ้านกับเขาตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็จะมี Pflege หรือมีพยาบาลมา 4 รอบเงี้ย ประมาณเนี้ยนะ คราวเนี้ย ตอนเนี้ยแกอยู่ในช่วงระยะที่ว่าพักฟื้นแล้วก็ดูอาการ ก็สำหรับโรงพยาบาลน่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะพักเพื่อดูอาการได้ ก็ต้องไปที่Pflege ชั่วคราว ก็คือไปบ้านพักคนชราชั่วคราว ที่นั่นเขาก็จะมีคนดูแลมีอะไรอย่างเงี้ย วัดความดันอะไรเงี้ย ทุกอย่างคือในนั้นมีหมดทุกคน แต่สิ่งที่สำคัญคือ พ่อใหญ่นะแกไม่อยากไป เราก็พยายามที่จะพูดกับแก ก็เมื่อวานก็เข้าหน้าไม่ติด เพราะว่าแกก็ด่าอาละวาดตลอด เราอะพยายามทุกคนเราพยายามทำดีที่สุดแล้ว เราพยายามหาในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแก เพราะว่าการที่แกไปอยู่ที่บ้านพักคนชราเนี่ย ชั่วคราวเนี่ย คือแกไปอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นทุกคนไม่ได้อยู่ตลอดไป อยู่ชั่วคราวเนี่ยเขาจะมีคนมาวัดความดันวัดอะไรของแก ดูแลสุขภาพแก ถ้าแกอาการไม่ดีปุ๊บเขาจะจัดการมี รถฉุกเฉินส่งโรงพยาบาลอะไรทันที คือ ถ้าถามเรานะทุกคน มันก็จะดีกว่าอาการที่แกเป็นอยู่ตอนนี้ คราวนี้สิ่งที่สำคัญที่ปัญหาที่มันเกิดคือว่า แกไม่อยากไปค่ะทุกคน เราอ่ะจะบอกอย่างไรดี แล้วเมื่อไปที่Pflegeheim เนี่ยเป็น Pflegeheim เป็นบ้านพักคนชราชั่วคราวเนี่ย มันจะอยู่ไกลออกไปจากที่บ้านเราอยู่ เราต้องทำงานด้วย เราไม่สามารถไปเยี่ยมได้ทุกวัน ตอนนี้เราก็กำลังปลอบใจแกอยู่กำลังคุยแกอยู่ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กับคนที่ไม่อยากไป เราเข้าใจนะคะว่าคือเขาไม่ได้อยากไป แล้วเราก็พยายามทำตามสัญญาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สิ่งที่เราทำอยู่ในณตอนนี้ คือเราหาทางที่ดีที่สุดให้กับสำหรับแก ซึ่งหมอเขาก็แนะนำนะว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเขา เพราะว่าการที่ ในขณะที่เขายังอยู่ช่วงที่ว่าต้องดูแลใกล้ชิดอย่างเงี้ย เราไม่ใช่หมอ เราไม่ใช่พยาบาล เราวัดความดันไม่ได้ เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเพราะอะไรอะไรยังไง เราไม่รู้แบบนี้ เราแค่ดูแลเฉยๆ ถ้าแกสุขภาพดีแล้ว ไม่ต้องดูแลอะไรเลย นั่นหมอเขาบอกว่า สามารถได้ แต่ว่าแค่หลงลืมอย่างเดียวเนี่ย หมอสามารถที่จะให้กลับไปอยู่บ้านได้ แล้วก็ ให้พยาบาลไปดู คือเขาจะมี Pflege ไปดูวันละ3รอบ4รอบ เอายาไปให้กิน ไปวัดความดันไปอะไรเงี้ย และแต่ในตอนกลางคืนถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่มีใครช่วยไงทุกคน เราก็ไม่รู้ไง เพราะเราก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มาฉะนั้น สิ่งที่เราทำทุกอย่างเนี่ยหมอก็บอกนะว่าเธอทำดีที่สุดแล้วเธอไม่ต้องเสียใจแต่ สิ่งที่เธอจะต้องเตรียมการไว้คือว่าถ้าเขาไปอยู่ที่บ้านพักคนชราเนี่ย ปัญหาที่มันจะเกิดคือปัญหาจะเกิดว่าเธอต้องไปเดินเรื่องอันนั้นอันนี้และหลังจากที่เขาไปบ้านพักคนชรา เธอจะต้องเวลาหมอประจำตัวมาเธอต้องไปเดินเรื่องกับหมอประจำตัวเพื่อจะเอาเขากลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อจะมีใบ เอกสารว่าเขาต้องกินยาอะไรบ้างอะไรบ้างจากหมอบ้านหมอส่วนตัวของเขา แล้วเราก็ต้องไปที่ Pflegedienst คือเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับว่าเขาจะส่งพยาบาลมาที่บ้านเนี่ยต้องเอาใบนี้ไปให้เขาไปเดินเรื่องกับเขา ไปเซ็นเอกสารกับเขาคือเราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก มากมายทีเดียวแหละเราบอกได้เลยแต่ว่าเราก็พยายามอดทนที่จะทำ ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะสู้ๆและขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแนะนำแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจซึ่งบางครั้งเราก็อ่อนแอทุกคนเราอ่อนแอมากเลยบางครั้งเราไม่ไหวจริงๆ แต่เราต้องแข็งไงทุกคนเพราะเขาไม่มีใครเขามีแค่เราคนเดียว ส่วนเรา ก็ไม่มีใครไงทุกคนเรามีเขาแต่เขาไม่สามารถช่วยเราได้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรเองได้นะตอนนี้ฉะนั้นคนที่จะทำให้เขาได้ดีที่สุดก็คือเรา เราจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างให้เขาไม่ว่าจะเรื่อง การรักษา การที่ไปอยู่ บ้านพักคนชราชั่วคราวเพราะจะมีคนดูแลใกล้ชิดกว่าดีกว่าที่จะอยู่กับเราถึงแม้เราจะอยากให้เขาอยู่กับเราแต่เราก็ไม่สามารถทำได้ เราพยายามที่จะทำตามสัญญาทุกอย่างทุกคนแต่เราทำไม่ได้จริงๆเราทำได้แค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าต้องไปรับเขา ไป บ้านพักคนชราเมื่อไหร่เขาคงจะด่าเราน่าดูในวันนั้นแต่เราก็จะทน เพื่อสุขภาพของเขาค่ะทุกคน